สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็อยู่ที่ร้านอาหาร ที่เมืองกลันตันนะฮะ ไม่ใช่เมืองกลันตันรัฐกลันตันนะครับเมืองโกตาบารูนะฮะ ก็วันนี้พามาทานข้าวยำนะครับ นะฮะข้าวยำก็ เป็นข้าวยำมาเลเซียนะฮะปกติข้าวยำเนี่ยจะทานทั้ง ชุมชนพุทธและก็มุสลิมในภาคใต้ของไทยนะฮะข้าวยำน้ำบูดูโดยเฉพาะน้ำบูดูสายบุรีและความนิยมมาก ที่ทางปัตตานีหรือทาง ที่เขาพูดภาษายาวีกันนะฮะชุมชนในยะลาปัตตานีนราธิวาสเขาจะเรียก นาซิกาบูนะฮะนาซิกาบูก็ข้าวยำอันนี้ก็มาเจอนาซิกระบูเหมือนกันนะแต่ออกเหมือนกันนาซิกระบูอะไรประมาณอย่างนั้นนะนาซิกระบู ต่างจากข้าวยำที่เจอในทางภาคใต้ทั่วไปของไทยเล็กน้อยเหมือนกันนะฮะก็ มีข้าวเกรียบนะครับอันนี้ ทางมาเลอินโดก็ชอบทานมากยิ่งอินโดชอบทานข้าวเกรียบมากอันนี้เป็นคือโปะนะฮะคือโปะหรือกระโปะแล้วแต่ เป็นข้าวเกรียบปลาเนี่ยนะ แล้วก็ มีผักมาแต่ผักจะน้อยกว่าทางใต้นะแต่อาจจะเป็นเฉพาะร้านผมก็ไม่รู้นะ น่าสนใจคือมีไข่เค็มด้วยนะครับแล้วก็นี่มีข้าวสีเหลืองๆก็คงไปใส่ปรุงรสอะไรมาสักอย่างใส่กลิ่นนะ อันนี้เป็นเหมือนมะพร้าวคลุกปรุงมานะ แล้วก็ เหมือนมีกุ้งหรือมีปลาปนมาด้วย ไม่แน่ใจเลยครับผสมกันนะฮะ ผมคลิกดูตรงนี้ พลิกดูตรงนี้ เหมือนเขาใส่น้ำอะไรลงมาหน่อยนะ ความเป็นมะพร้าวจะสูงกว่านะแล้วก็ ไม่ได้ราดน้ำบูดูหรือราดมาผมก็ไม่แน่ใจนะ ฮะ เดี๋ยวลองชิมอีกทีมีข้าวสองสีด้วยนะฮะ ก็มีความต่างจาก ข้าวยำไทยนะฮะ เดี๋ยวมาเทสกันนะ ครับก็ลองชิมไปละส่วนหนึ่งนะครับจะได้รู้รสชาติจะได้บอกเล่าได้ เขาใส่ซอสลงไปแล้วนะครับคือเหมือนก็ใส่น้ำบูดูไปแล้วนะฮะ ไม่ได้แยกมา หรือว่าราด ของไทยก็จะราดชัดๆกว่านะฮะ ตรงนี้ก็ผมลองกินกับไข่เค็มดู ก็เพิ่มความมันเข้าไปนะ เพียงแต่ว่าผมไม่เคยกินข้าวยำกับไข่เค็มมาก่อนนะฮะ ข้าวยำทางภาคใต้กินมาเยอะครับแต่ว่าไม่เคยกินกับไข่เค็ม ก็มีความแตกต่างกันออกไปแล้วก็มีข้าวเกรียบมา อันนี้จะมีเครื่องเคราต่างไปนะผมวันก่อนผมซื้อข้าวยำที่สุไหงโกลกนะฮะ แล้วคนทำเขาบอกเขามาจากตากใบนะ มีการใส่เส้นหมี่ลงไปด้วย เส้นหมี่แบบหมี่ผัดเนี่ย มีแบบหมี่ขาวอะหมี่เล็กนะ ทางใต้ก็เรียกหมี่หุ้นนะฮะหมี่หุ้นหมี่หุ้นนะ แล้วก็เอามาผัดแล้วก็มาใส่ในข้าวยำด้วย ก็อร่อยไปอีกแบบครับ แต่รู้สึกว่าผักจะน้อยไปนิดหนึ่งแล้วก็ บูดูจะไม่โดดเด่นเท่า แต่มะพร้าวหอมมากครับ ลองกับข้าวเกรียบดูครับ ก็อร่อยดีครับใส่ข้าวเกรียบ มื้อเช้าครับที่ กลันตัน นะครับ กับข้าวยำมาเลครับรีวิวมาฝากกันก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะ คนอื่นก็ทำเรื่องท่องเที่ยวไปเยอะแล้วผมก็ทำเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆพวกนี้ที่คนอื่นเขาไม่ทำนะ แล้วก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะ มาพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ